ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาเล่น Server เดิมนะครับ
Wizard
แต่นี้นะครับ เกมมันจะชื่อว่า Wizard นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ เพราะฉะนั้นเราเข้ามาเลยฮะที่ห้อง6/2ฮะ เฮ้ย 6/1ดีกว่า6/1
ได้ฮะ
1 1ไปแล้วใช่ไหม
สอบแล้วฮะ
2ไปแล้วอ่ะ2ก็ 2 Wizard มันคืออะไร
ข้อสอบแล้วฮะ Wizard
Select class ด้วย
เลือกอะไรดีฮะ
เป็น Fire มี VIP ด้วยโอ้โหเอาเป็น Fire Fire แล้วกันนะฮะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่มันอยู่ในโหมด TNT Game นะฮะ You are now in waiting room. If you want to leave, type lobby TNT Wizard.
ก็เลือกอะไรฮะ
Use ฮะ Fire
เลือกอะไรมาฮะ
Fire
Fire Fire
J Use Nether Star to speak to เลือกชุด
เลือก
to เลือก เอ๊ะ เดี๋ยวออยจุดดิ พิมพ์ทีม test เอ๊ะมัน เดี๋ยวทับทีมเขาบอกว่า TEAM ออยพิมพ์ทับทีมแล้วก็ BLUE แล้วกันเอา blue หรือ red มี2ทีม
เอา เกอร์ชอบสีอะไร
ฮะ เอาฟ้าไป
โอเค
ทับทีมเว้นวรรค blue
จึ๊บ
นะฮะ อันนี้ก็สังเกตว่า
ให้ยูทรีบลู
เย้ Hello world
บราว
<laughs> ไม่มีใครคุยกับเราเลย <laughs> นะโลเวอร์ออยังมีหน้าม้า <laughs> หน้าม้าใช่ไหมหน้าม้า Hi to you too <laughs> เอา18/13เอ๊ะทำไมคนอื่นมันไม่เลือกทีมอ่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วมันเริ่มหรือยัง
มันไม่เห็นไม่ใช่ว่าเลือกทีมไม่เลือกทีม
อ่ะ10 second until the game start
ถ้าไม่เลือกทีมอาจจะสุ่มให้ก็ได้
เออไอ้นี่เป็นไรเนี่ย มันเป็นไร
ไม่รู้
เอออ่ะฟ้าแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันทำอะไร You are now on team blue. Use fire wizard kit โอ้ น้ำแข็ง ตายเลย โอ้ โอ้โอ้ว้าว โอ้ my god, look at that. โอ้โหโอ้ว้าวโอ้ยิงกันกระจาย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตายซะตายซะ
อย่างเดียวฮะจังหวะนี้ยิงอย่างเดียวฮะผมยิงอย่างเดียว
ตายซะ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  ตายซะ You dead, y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 ou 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 come back here, you come back here. What are you going to do? What are you doing?
หมดยังฮะจะหมดยังอีก40คนแล้วเล็ด
อ๋อเรา red ใช่ไหม นี่เรากำลังไปบุกฐาน red อยู่
เราบูฮะ
เรากำลังไปบุกฐาน red อยู่ เอ้ยมันฆ่าเรา มันฆ่าเรา มันกำลังยิง damage เรา Oh my god, Oh my god เลือดเราเหลืออยู่ 3 ถอยทับ
โอ้ my god ยิงอยู่ยิงอยู่
ถอยทับ กลับก่อนแหละจ้า bye bye อู้
เอาเกอร์นี่หว่าที่โดดมาเนี่ย
ใช่ดิ อ่ะไป
โอ้ยโดนยิง ยิงกับจังหวะนี้ยิงกับ
ยิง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 อันนี้เป็นของเราแล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้คือเราต้องมายึดทีมนั่นเองอุ้ยมันยิงเราอีกแล้ว
โดนยิง
อุ้ยโดนยิงโดนยิงข้าศึกบุกมันไปนู่นแล้ว โอ้โหยิงกันกระจายเฮ้ยเอ็งตายซะตึมนี่เอ็งไม่รอดหรอก <laughs> อู้เออ what เฮ้ยเราโดนฆ่าเหรอเนี่ยโอ้ my god ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก รู้สึกไฟนี้มันจะกากนะคือยิงก็ยิงได้แต่มันจะมีพลังชาร์จอยู่เราต้องเก็บไว้ด้วย
ใช่
ไม่ตอนนั้นเรายิงกระจายเลยไงเพราะเราไม่รู้ นี่เป็นของเราแล้วเอ้ยไอ้แดงตายซะไม่เกี่ยวกับการเมืองนะฮะมันทีมสีแดง
มันนึงเก็บก่อนเก็บก่อน
ตายซะ you dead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  oh my god โดน damage แล้วหาน้ำแป๊บ no water you
ยิงยิงอึช
you dead you dead คุณ ตายแล้วทุกอย่างสงบสุขนะฮะ เรียบร้อยนะฮะภารกิจเสร็จสิ้นลงตอนนี้ทีมน้ำเงินเหมือนคาดว่าที่จะชนะนะฮะตอนนี้สีน้ำเงินคาดว่ากำลังจะบุกยึด ได้แล้วนะฮะ
เอาเกิดไม่ได้หรอ
เกิดได้ฮะ
อ๋อ
ตอนนี้กำลังหาสีแดงอยู่ว่า อยู่ไหนกัน
ไม่เกิดแล้วมั้ง
ฮะ มันให้เกิดได้กี่ครั้งอะ
ไม่รู้เหมือนกันตายเลยเนี่ย
ออยตายเลยป่ะ
ยังไม่ตายเลยค่ะจังหวะนี้
อ๋อเอ๊ะสีแดงที่เหลือมันอยู่ตรงไหนเราหาไม่เจออะ
หาไม่เจอเลยเหมือนกันฮะ
เอ๊ะตรงนั้นหรือเปล่าที่มัน
แต่
เฮ้ยเป็นน้ำแข็งก็น่าสนใจดีนะ ทีม blue is a halfway อีกแค่
2,000 แต้มนี่เองโอเค
โอเค
แต่ทีมแดงไม่เหลืออยู่แล้วฮะไปไหนหมดก็ไม่รู้
โหออยสภาพสนามโคตรเละอะ Wizard กันกระจาย ใช่ไหมมัน Wizard ใช่ป่ะแล้วสีแดงอยู่ไหนอะ นี่เรา
หายหมดทั้ง map เลย
เฮ้ยสีแดงอยู่ชั้นบนป่ะไหนไปส่องก่อน แตงแตงตองแตงตองแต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 งดิงดิงตองแตงแตงตังตึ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 ง What are you doing
หายหมดอะสีแดง
ตรงนี้นั่นไงเจอสีแดงแล้วนี่ไงไอ สีแดงอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงภูเขามันอยู่ตรงภูเขามันอยู่ตรงภูเขา อยู่ตรงภูเขานาโนเราหมดแล้วมันตายแล้ว มันอยู่ตรงภูเขานุ่นนะโอ้โห ตึงดึงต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 อนแรกก็แปลกใจว่าทำไมถึงกระโดดสูงจังตอนนี้ก็ไม่แปลกใจแล้วมันมีประโยชน์มากมาย โอเค
ชนะแล้ว
ก็เราก็ยังเห็นมัน210อยู่เลยอ่ะ
ไม่เล่นแล้วมั้งทีมแดงอ่ะ
เอ๊ะ
คงปล่อยให้เล่นละ
โหเล่นสักขนาดนี้คงงอนแหละ เหลือ209แล้วทีม Red Hat Taken Alpha Point เฮ้ย Alpha Beta Gamma เฮ้ยเจอแล้ว ยึดคืน Yo Yo I'm ยึดคืน You dead please thank you you're welcome Oh my god
เดี๋ยวคำ
<laughs>
อยู่ไหนมองไม่เห็นยิงไม่ได้ยิงหมดอะตอนนี้ยิงหมด
เจอแล้วมันบินอยู่นู่นโอ้โหเหมือนแบบแม่มดสู้กันอะ ตายซะอู้ มัน
ลาช็อต
ยิง
ลาช็อต
ยิง
ลาช็อต
หายไปไหนแล้วไม่รู้
ลาช็อตลาช็อต หน้าได้เรียบร้อยฮะยูคิวฮะเย่
เฮ้ยเจอสีแดงแล้วเอ้ยโอ้
ชนะโอ้โหเพชร
you win achievement unlock diamond
ไดมอนเต็มเลยอะ
diamond ซึม <laughs> จบแล้วนะ
ไดมอนเต็มตัวเลยอะโอ้
โอ้ โลแปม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 
เอาจากห้องไปก็หายฮะเชื่อดิ
ตึงอ่ะแน่นอน จะ Wizard อีกกันอีกสักรอบไหมฮะ
เอาฮะชอบ
จะเป็นน้ำแข็งหรือเป็นอะไรเดีย
บินได้ด้วยฮะจังหวะนี้
<laughs> แต่คือมันก็ต้องถ้าได้ทีมไม่ดีก็สวยจริงๆใช่ป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้น สีฟ้าสีน้ำโชคไปสีเดิมล็อบบี้6เดิน
ล็อบบี้6ฮะ
ฮะ ล็อบบี้6
ห้องไหนฮะ
กรุณารอสักครู่
Wizard
<laughs> มันด่าใครบางคน
เอาห้องไหนดีมันมี Wizard A กับ Wizard B ใช่ป่ะ
อ่าฮะเมื่อกี้เราเอา A หรือ B อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาบรรทัดล่างกันแล้วกัน5/0
ฮะ5/0
บรรทัดล่างสุดขวา
โอเคเข้า
เข้า
สวัสดีฮะคุณเทเกิล
สวัสดีฮะ
เอาน้ำแข็งหรือว่าเอาไฟฮะไฟเออร์
มันแป๊บหนึ่งนะแอดมันมีไอ Wizard แล้วก็มีอะไร ยิงสั้นแต่ว่า เอายิงไกลหรือยิงสั้นเดียว เนี่ยถ้าอันแรกก็คือไฟใช่ไหมก็คือยิงได้มันก็จะระเบิดด้วยแต่ว่าชาร์จก็นานอยู่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย instant teleport เพิ่งรู้เนี่ยว่า teleport ได้ด้วยเหรอไม่รู้สิ
อ้าวอันที่สองไง
อ๋อเอาอันที่สองหรือเอาอะไร
เอา
เราไฟเหมือนเดิมแล้วกัน ทีม blue ทีม BLUE
เอาอะไรดีอ่ะ ต้องลองไคเนส อันที่สองรออันที่สองก่อน
อะไรไคเนสนะ
อันที่สองไง
อ๋อ
เอาทีมฟลูทีมฟูไม่ เกอร์มาทีมเลด
ทัน
ฟูมันฟู
ได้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 อยู่
เละแล้วตอนนั้น
อ่ะฮะ
เละจัง
เล่นแล้วเล่นละ
อะไรมั่ง ออนมากคาร์ฟู
โอ้สีน้ำโชคก็ด้วย
ชี ลองปลดบูใหม่ปะ
ไม่อ่ะลองหนึ่งสองสามปึ๊บ
ลองซ้ำ ได้ปะ
เต็ม เราได้
เต็มเราได้
อ๋อได้ยัง
ได้แล้ว
โอเคเราก็ได้โอเคทุกอย่าง blue หมด full blue โอเคออยได้อันเรื่องอันที่สองใช่ไหม
ทุกอย่าง ใช่
เราก็เอาอันที่สองด้วยจะได้รู้ด้วยว่าเป็นไงโอเคนะฮะ โอเค
Kinetic นะฮะ
kinetic
Kinetic Wizard
มันคืออะไรอ่ะแปลว่าอะไร
ไม่มั่นใจนะว่า Kinetic Wizard คืออะไร
<laughs> ทำไมต้องเน้นตรงคำว่าศาสตร์ด้วยอะฮะ
ก็มันคือ Wizard ไงครับ
โอเคออยยิงเลย
อิงเลย
โอ้ โอ้โหว้าว
คืออะไร มันคือระเบิดเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่าโอ้โหโอ้โหไฟยิงแรงมากออยเราต้องเอ้ยเราอยู่สีฟ้านี่ใช่ไหม
ใช่
เออไปยึดทีมไปยึดทีมเราจะไปอยู่ตรงป้อมปราการป้องกันก่อน โอ้โอ้โดนไอ้แดงยิงอู้จึ๊บโอ้โหไม่กอดโอ้โดนเลือดเอ้ย โอ้โหอ้าวตายเลย
ยังไม่ตายฮะยังไม่ตายยิงทีมแดงอยู่
เราตายแล้ว ไม่ตายก็เกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ ยิง ยิง ฆ่าได้ด้วย
ยิง
ยอดพระเจ้าอุ้ยอุ้ยอ๋อยสีแดงโดนยึดแล้วเอ้ยสีน้ำเงินเริ่มโดนยึดแล้ว
เอายึดคืนดิยึดคืนยึดคืน
ยึดคืนไปยึดคืน เริ่มยึดคืนได้หน่อยหนึ่งละ เฮ้ยสีแดงอยู่นั่นมันกำลังขึ้นภูเขา ยึดคืนยึดคืนโอ้โหโอ้ยมันยิงมันบินได้ไง I believe I can fly I believe I can touch the sky I think I ban ดัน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 
กดบินได้นิดนึงนะกดบินได้นิดนึง
I ดิงกันกันเดเก I ดิงกันดันเดโด
ยึดคืนได้แล้วยึดคืนได้แล้วโอ้โห
เรายังยึดคืนไม่ได้เลยกำลังแล้วโอ้โหโดนฆ่าตายอีกอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นเป็นสีแดงเราต้องไปยึดคืน
โอ้ยโอ้ยโดนหนักเลยโอ้ยเจ็บ
ตรงนั้นเราต้องยึดคืน มันอยู่โอ้โหมันก็เรียกว่าสู้การกลางอากาศเลยก็ว่าได้
อะไรอะทำไมมันซูมเองอะ
เอ๊ะ มันเป็นเอฟเฟกต์อ๋อมันเป็นเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์
อ๋อสโลเน็ต อ๋อก็มันเปลี่ยนคลาสได้ระหว่างเล่น
อ๋อเหรอ
โอ้ยค่าได้เยอะเลยว่ะตัวเนี้ยชอบคลาสนี้ว่ะ
เฮ้ยเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าเอ้ยออยมันมีเครื่องมือที่สองด้วยเนี่ยแบบ stick อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันสามารถ teleport
ที่เทพอร์ตตอนที่สองอะ
ตายซะโอ้โห ตายซะตาย you dead you dead
เด็ดเด็ดยิงยิงยิง
you ทำไม you can fly ทำไม you can fly you cheating you hacking you die please thank you and you thank you sit down thank you teacher เร็วยึดคืนว้ายึดคืน
อยู่จ้ะ
มันจะยึดคืนได้
ยิงยิง
<laughs> ก็ตายเฮ้ยแต่มันก็เหมือนจะได้อยู่นะ เนี่ยสีแดงเหลืออยู่เนี่ย อันเนี้ยใช้ทักษะเอ้ยสีแดงสีแดงอยู่นู่นสีแดงอยู่นู่น you come here you come here you dead yes yes you
ยิง
เฮ้ย
ยิงยิงยิง
เฮ้ยเหมือนจะโดนยึดคืนอีกแล้วอ่ะยึดกันไปยึดกันมาอยู่แค่นั้นอ่ะ เฮ้ยตอนนี้สีแดงยึดนำแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรยึดอยู่ยึดคืนอยู่ เออตาย
เอ้ย อย่างน้อยตรงนี้ก็ได้หนึ่งจุดละสีแดงมันกำลังจะมาเร็วๆเนี่ยเดี๋ยว สีแดงนายอยู่ไหน
เดี๋ยวไปยึดสีแดงให้
ไปยึดสีแดงปะ คือมันกระโดดสูงสูง <laughs> สีแดงอยู่โน่นตายซะ
ตายแยะ
ตายซะตายซะ ตายซะ ทำไมมันบินได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
บินได้บินได้นิดนึงไม่ใช่เหรอกด spacebar สองครั้งอ่ะ ได้นิดนึงบินได้นิดนึง
แต่อันนั้นมันบินเข้าใจไหมว่ามันบิน <laughs> มันบินเลยอะ
เชเตอร์เหรอเชเตอร์เหรอต้องแจ้งแบนอย่างนี้ โอ้กันบ้านโคตรดีเลย
เอ้ยเฮ้ยสีแดงโดนยึดน้ำเงินโดนยึดโอ้โหมันยิงอีกแล้ว เราว่าเราเหมาะสำหรับคลาสไฟมากกว่านะ
เราชอบอันนี้แหละเปียว
โดนยิงอะไอ้ตูดมัน เดี๋ยว ตายกะคือมันต้องแบบยิงมันต้องใกล้ๆเท่านั้นอะแล้วกว่ามันจะยิงไปอะมันก็นานอะ คลาสอันคลาสชื่ออะไรก็ไม่รู้แหละ อ๋อสีแดงเราจะโดนยึดอีกแล้ว ยิงมันยิงมันยิงมันอ้าวยิงทีมตัวเองทำไมเนี่ย เราต้องการสื่ออะไรให้โลกรู้เอ้า ฝั่งมันนี่หว่า
ใช้ไฟ อ๋อต้องใช้ VIP เท่านั้นถึงจะเปลี่ยนคลาสได้
เราอยู่สีอะไรเนี่ยอะจบแล้วเหรออ้าวเกมดับ
เซ็ง
<laughs> อ้าวทีม blue is halfway โอ้
เอาดับเหรอ
โอ
คือ้
I can do it to what you say wow wow มัน taking alpha ไปแล้วอะ
ใช้คิงคืนอยู่ใช้คิงคืนอยู่ ไม่มีใครมาช่วยหนูเลยเย้
ไม่มีใครตายละทีม ด่านนี้ ไอ้เกมนี้
ก็ตรงกลางก่อนแล้วกันไป
เราฆ่ามันได้ละ
กลาง ยืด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 ไปนู้นเกอทางซ้ายเกอทางซ้าย
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
ไปไป
เดี๋ยวเราว่าเรายิงไอ้แดงก็ตึ๊กมันหลบอ่ะ นี่ short distance แต่ว่าฆ่าได้ ฮะ The team blue has taken เอ้ยสีแดงอยู่นี่ยิงมันยิงมันโอ้โหอ้าวเราทำไมเรากระเด็นวะ เป็นเกมที่มั่วมาก
อึช
แม่มดพ่อมดยึดครองโลกยังไงเนี่ยตอนนี้50-50นะ เฮ้ยยึดคืนยึดคืนยึดคืนหยุดข้ามหมดเนี้ยหยุด
ไม่50 50แล้วโด
เย้เราคิวแล้ว
นแหลกเลยจังหวะเนี้ย
มันต้องฆ่าเราเราหนีก่อน
ก็ยังไม่ยืดเลย
เราต้องฆ่ามันก่อนอ๋อ มอนนาโนหมด เฮ้ยมันหลบตรงนี้เอามันไปละอ๋อยิงข้างบนยิงข้างบน ยิงมันเย้เราคิวได้แล้วหนึ่งโอ้ยขอโทษเสียงเบาโอ้
โอ้ยิ่งเยอะ จะแพ้แล้วเร็ว
เอาสีแดงได้แล้วตรงนี้ สีแดงอยู่ตรงนู้นอีกป้อมปราการหนึ่งอ๋อไอ้ตรงที่มันมีลำแสงเออ
กันบ้านอยู่กันบ้านอยู่เกอร์ยึดก็ได้ เร็วๆจะ2,000แล้ว
ทำไมไอ้บ้านนั้นมันบินได้วะ <laughs> ทำไมไอ้บ้านนั้นมันบินได้มันบินเหรอ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเจ้า ตูม
Why you can fly
จบเกม
โอ
เย่แพ้ฮะ
้
เป็นเกมที่นัวดีจริงๆฮะ โอ้ได้หญ้าเต็มเลยเต็มตัวเลย <laughs> เอาไปปลูกบ้านแป๊บ
ยาตายด้วย ต่อไปเอาให้ครบไปต่อไปธาตุน้ำแข็ง
ได้เลยฮะ
สู้กันกระจายนะฮะ ล็อบบี้6นะฮะสูตรเดิมของเรา
มา
Wizard นะ6/2ทันไหมออยซ้ายล่างสุดเลย6/2เห็นป่ะ Wizard บีเห็นป่ะ
เห็นเข้าเลย
กด ดีมากทับทีมบลู
โอ้
โอเค เป็นไอซ์ Wizard เรียบร้อยฮะ
ไอวิฟโอเคฮะเหมือนกันฮะจังหวะนี้
20/20ฮะ เดี๋ยวแสดงว่าไอ้สองเนี่ยไอ้สีเขียวป่ะสองอันเนี่ย VIP
ได้
<laughs> เกมจะสตาร์ทแล้ว
เขาเรียกว่าการแบ่งชนชั้น
Donator Blue อ๋อ ไปน้ำแข็ง มันเดี๋ยวต้องทดลองก่อนว่ามันคลิกขวาแล้วอู้โหเขาเรียกว่าแช่น้ำแข็งกลางอากาศได้เลย
เย่
แกมาพอยอยู่ไหนอู้ฟาร์มข้าวหน้าตู้มากเลยขอหน่อยเถอะ ตูมโอ้เอ๊ะแต่มันเหมือนไม่ค่อยมันอ่ะไฟมันมันกว่าไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ไฟมันกว่าเยอะ
ใช่ไหมเหมือนไฟมันสุดอ่ะ
อันนี้เหมือนเอาไปยึดเฉยๆไปยึดเน้นยึด
เหมือนน้ำเงินเหมือนไอ้น้ำแข็งอ่ะมันก็แค่แบบทำให้กระเด็นไปได้เงี้ย
ยึด
มันฆ่าคนไม่ค่อยได้จริงๆ
ยึดแล้วยึดแล้ว ยึดแล้วยึดแล้ว
select card แล้ว เอ๊ะเราทีมสีน้ำเงินใช่ป่ะ โอ้ยเราติดไฟ
ใช่ ยึดแล้วยึดแล้วจังหวะนี้ยึดแล้ว
เราจะบินสูงๆได้ยังไง
กดไปมาสองครั้งไง
น่าสนใจมาก <laughs> นี่แช่มันแช่แข็งมัน
ไม่มีใครคิดมีตรงนี้เลยวะ
ไม่ต้องแล้วมั้งน้ำเงินชนะแดงแล้วมั้ง อ๋อเนี่ยน้ำแข็งมันแบบสามารถสร้างน้ำแข็งกลางอากาศได้
ใช่
แต่ว่า มันยิงเรา
ชนะแหละอย่างเงี้ย
อยู่แล้ว <laughs> กระจาย เอาระเบิดครับถ้าเป็นสีแดงอ่ะมันสุดแล้วล่ะจริงๆใช่ป่ะนะแนะนำไฟนะฮะ
อุ้ยตายอุ้ยตายอย่างงี้บ้านโดนยึดแน่ก็ข้างในสุดบ้านโดนยึด
ฮะ บ้านไหน
บ้านโดนยึดข้างในโน่น
ไม่เห็น TP ไม่ได้
เรียบร้อย
ฮะ
แกมมาโดนยึดละ วิ่งปั๊บ
เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องไปหาก่อนอ่ะเห็นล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 ะระเบิดตุ้มตามกันตรงนั้นเออนั่นเห็นละเห็นละ
ยอมไม่ได้
เอ๊ะตรงนี้มันนั่นไปแล้วนี่ยิงมันตึ้มเรียบร้อยฮะตรงนี้ณจุดตรงนี้นะฮะ ทำไมกระโดดไม่ขึ้นนะ
ได้คิวแล้วฮะฆ่าทิ้งได้แล้วได้คืนแล้วฮะ
อ่าฮะ
ได้แกมมาคืนแล้วฮะจังหวะนี้
เหลืออีกจุดหนึ่งเหลืออีกจุดหนึ่งเหลืออีกจุดหนึ่ง จุดตรงนั้นตอนนั้นก็กำลังระเบิดเอ้ยเห็นแล้วสีแดงตรงนั้นกำลังฆ่ากันมันเลย เขาเรียกว่าอยู่ระหว่างกันระเบิดตุ้มตามกับสีฟ้าน้ำเงินกำลังยึดคืนสองคนนี้รุนแรงกันมากยิงปึ๊บปื้มสีแดงกระจาย ถอยไปเลยครับ
ดาวกระจา
มันไปแล้วนะฮะ
ยเธอ
ยึดคืนฮะยึดคืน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 โอเคพอยนี้เรายึดคืนเรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยฮะได้3 point ฮะ
เราจะหลบมุมอยู่ อะไรเนี่ย เสื้อ เราต้องหลบมุมคอยแอบซุ่มโจมตี
เออเออ
มันจะยิงฝั่งตัวเองทำไมหรอ สิเอ้ยสิ
ไม่เอาต้องยิงเกอร์ต้องยิงเกอร์เอ้ยสีแดงมาสีแดงมาสีแดงมา
เดี๋ยวออยสิ
ไม่ให้ยึดเว้ย
ตึม
เออ
เดี๋ยวน้ำแข็งมันช่วยอะไรอ่ะ
ตายยัง ก็ไม่มีอะไรมากอ่ะ ก็แค่ช่วยใช้แข่ง
เออ
กันทางเลยเฉย
อ๋อจะตายแล้วฮิวหน่อยฮิวหน่อยคนละเกมละ
ฮะฮิวหน่อยได้เลยจัดไป
คนละเกมคนละเกม ฮะทีม blue
เออส่งไปชุบมั่ง
is currently ทีม blue ใกล้ชนะแล้วยูเด กระจายเลยโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยเฮ้ยสีน้ำเงินทำไมมันกระเด็นมันไปอู้ยิงมาอีกแล้ว
กดอะไรกดอะไรเลยนะ E เหรอ E ธรรมดาเหรอ
ทำไมมันบินได้เยอะขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ที่แน่เมื่อกี้ฆ่าทิ้งไปละป๊อกกี้
เออ อ่ะเนี่ยคลิกขวาปุ๊บ
นาแหละ
นี่น้ำแข็งลอยได้ เราอยู่ประจำฐานนี่แหละมันมาแล้วออยมันมาแล้วยิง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 
มาแล้วมาแล้ว ยิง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 
ตึ้มทำลายกระเด็นทีเดียวโอ้โหเราคิวเลยเราได้แย่งคิวออย
โอ้โดนลัช
<laughs> อ่าฮะ
อีก150 point โอ้โหจังหวะยังวิ่งแล้วฮะ
ฮะต้องคือ
4 คูณ 100
อ่ะงั้นเราเฝ้าฐานแล้วกัน
เปรี้ยว ตู้เหรอเกอร์
อ้าว
ตู้เหรอ ตู้เหรอ
สู้เก็บมานาโนมาโนโอเคชนะ
ไอ้ ยะนี่มันเพชรนี่นา
ใช่
เกอร์เอาให้เพชร
อ่าฮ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 ่า
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่า นะครับนี่คือเกม Wizard นะครับจาก Server Hypixel นะครับผู้สร้างHero by Return
นี่คือ
นะฮะ
แมป Wizard นะฮะ
นะฮะแล้วก็อย่าลืมเลือก คลาส อะไรก็ได้นะที่ชื่นชอบนะแต่รู้สึกคลาสไฟที่จะดีที่สุดนะฮะ อย่าลืมโอเคนะฮะจบไปนะฮะกับอีกครั้งจบไปแล้วนะสำหรับเกม Wizard
วิซา
<laughs> นี่คือรอจ้องจะพูดเลยใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องนะ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง โอเคนะฮะจบไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับเกม วิ
วิซา นะฮะเมียวเมียว